เยอะปะไม่เคยมีรายการไหนมาถ่ายห้องดำของผับในไต้หวันที่คนใช้อมกันขนาดนี้แน่นอนชัวร์แต่มันก็สามารถเดินมาอมกันตรงนี้ได้เนี่ยตัวอย่างตัวอย่างอย่างเช่นเดี๋ยวแย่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 เจ้ายังเนี่ยเจ้ายังเนี่ยเจ้ายังเนี่ย喝醉了吗？他喝醉了，他真的喝醉了。
Saran in Taiwan.
คลิปนี้มีเนื้อหาภาพและเสียงที่ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนนะครับ
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันให้เธอมากกว่า
อร่อย อร่อย 选两送三四，好好这被告。
เอออยู่อันนี้ผับฮันนะครับเป็นผับอีกอีกชื่อเอ้ยอะไรนะเป็นผับอีกอันหนึ่งที่แบบชื่อดังของไทเปสำหรับคนที่อยากมาอม เจอยังไหม ใครอยากมามาอมกันในผับก็ต้องมาผับนี้ชื่อผับฮันมันเยี่ยว
เซ็นเซอร์เยอะมากคลิปนี้
啊，干嘛？ฉันรักเธอเท่าไหร่นะ
รักเขาเท่าไหร่ฉัน
他们都喝醉了不行了吧ก็อยากจะบอกว่าแบบมันสนุกมากทุกคน เอาจริงๆคือผับเนี้ยมันแบบไม่ใหญ่เลยนะ คือผับแบบเล็กมาก เอาจริงๆคือแบบผับค่อนข้างเล็กแต่ว่าคุณภาพครับ ครับผับ ดีมากผับเนี้ยเราแบบชอบมากเพราะว่ามันมีกิจกรรมบ่อยอย่างเช่นแบบผ้าขนหนูหรือว่าอะไรเงี้ย เอ้ยมันมีห้องมืดด้วยนะ คือห้องมืดเนี่ยทุกคนจะไปอมกันในผับคือมันแบบดีมากทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องดำของผับไต้หวันกันนะครับ ทุกคนอันนี้มันคือบรรยากาศของผับห้องดำคือห้องเนี้ยจะมีคนมาอมกันในเนี้ยทุกคน อันนี้คือดีมากห้องดำนี่คนก็จะแบบเข้ามานั่งกันตรงนี้ มุมนี้บ้าง ตรงนั้นบ้าง ตรงนั้นบ้าง หลังจากโซฟาเนี้ยมันก็สามารถเดินมาอมกันตรงนี้ได้ ก็จะมีผ้าม่านกั้นระหว่างผับ ตรงนี้ก็เป็นห้องดำข้างนอกก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยตัวอย่างตัวอย่างอย่างเช่นแย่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 ไอ้เป็นตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างเจ้าหลี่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 ยกเลยเจ้าหลี่เจ้าหลี่เจ้าย่างเจ้าย่างเจ้าหลี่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 เจ้าย่างเจ้าย่างเจ้าย่างเนี่ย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 แต่ว่าคือมันจะมีม่านปิดกั้นนะ แล้วก็เฉพาะคนที่อยากเข้ามาห้องดำนี้เท่านั้น เราว่าคนที่เข้ามาในห้องนี้ก็คือมีแบบร่วมกิจกรรมตรงนี้นึกออกไหมแล้วก็แบบเสี่ยวมาก ห้องดำของผับไต้หวันคือเสี่ยวมาก อย่าลืมนะผับฮันเนี่ยก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยให้ดูไว้ก่อนเพราะว่าไม่เคยมีรายการไหนที่มาถ่ายขนาดนี้แน่นอน
ไม่ ทุกคน วันนี้นะคะเลี้ยงส่งน้องชายจะไป
อเมริกา
แล้วนะจ๊ะ
อเมริกาอเมริโกลิเก
อเมริกา อเมริกา อเมริกา
เมาเมาหมดแล้วอี
มาหรอ
你好สวัสดีค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มึงจะไม่มีกู เอาใหม่
我是泰国。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Say Saran in Taiwan 可以吗？
I'm Taiwanese, sorry.
你说台湾就好了。
จะ
Saran in Taiwan
แฟนอินไต้หวัน เออสามเท่าไหร่ฉันให้เธอมากกว่า
อร่อยอร่อยศูนย์หนึ่งสองสามสี่
好了啦，好了啦。
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
喝醉了吗？喝醉了吗？他喝醉了，他真的喝醉了。สวัสดีค่ะ
อร่อยอร่อย
这是另外一个台湾人，他现在还读泰文是吗？
有拉克套来，拉克套来
那个在那个头来，靠那个嘛瓜，
，cheaper cheaper cheaper。
对吧？对吧？
แล้วพอแล้ว อร่อย พอแล้วมึงมึงพอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบใน <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เอ่อ不要忘记什么
不要忘记订阅、按赞 and 分享。
ฝาก
ครับ
สารานอินไต้หวัน
ฝากติดตามสไลด์ไต้หวันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า
ฉันรักเธอมาก
แล้วก็ทุกคนที่แชร์คลิปนี้นะครับพวกเหี้ยนี้จะบอกว่า
ไม่รู้เลยว่า
พอตีนานแล้ว
ก็บอกว่า
กว่านั้
อ่ะอีพวกเหี้ย
น
给我先跟他们说
ผมชื่อมาวินนะครับถ้าอยากติดตามก็ ไอ จี เอ็น เอ อาร์
ก็จะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็สนับสนุนคลิปมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามสไลด์ไต้หวันนะครับสวัสดีครับการคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนเป็น กำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันแรงกดดันที่ให้สปอนเซอร์เข้าช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากนะ
ต้องเข้าก่อนเลยก็คือ
ค่ะ
น้ำเปล่าตอนเนี้ยคือหิวมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บายหนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย
และแล้ว
เราก็กลับบ้าน
ผู้ชายมันเลวทุกคน
เรียกมาเลย
คือตอนที่มาไต้หวันใหม่ๆอ่ะกูแบบเกลียดเมนูนี้มาก เพราะกูไม่เข้าใจว่าทำไมคนไต้หวันต้องกินแป้งแล้วกินทอดด้วยน้ำมัน แล้วก็ราดด้วยน้ำมัน
แล้วก็ราดด้วย ไม่ใช่แล้วก็ราดด้วยน้ำตาล
เออ แล้วก็ราดด้วยน้ำตาลแล้วกูแต่อันนี้คือเลิศมาก กูแบบเกลียดเมนูนี้มาก
Wait a minute.
哪一个是最好吃的？
Wait a minute.
好了啦，พี่นัทถือหน่อยพี่นัทพี่นัทถือหน่อยถือถือกล้องที่หน้า ไหนพี่นัทกินเลยไอพี่นัท พี่นัทกินเลยแบบหนึ่งคำใหญ่ๆพี่นัทกินเลย คนดูอยากดูกินเลยกินแบบกินจริงอ่ะหนึ่งคำเลยแบบไม่ต้องเป่า
มันร้อน
ไม่ร้อนกินเลยพี่นัทได้ซีนเลยหนึ่งคำอ้ามอมไม่ต้องเป่าเลย อร่อย อันนี้เป็นอีกหนึ่งในร้านที่เราชอบมากเพราะมันไม่แพงทุกคน เพราะว่าเสี่ยวหลงเปาในติดไทฟงมันแพงมาก คือติดไทฟงอ่ะอร่อยนะ แต่ว่าแบบแพง โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะครับ เพราะว่าหิวมากไม่ไหว บายบายครับบายบายบายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมบายบายครับทุกคนบาย เอ๊ะ很喜欢呢
嗯。
最后一餐。
No，那最后一餐。
还有明天。
嗯。